ตัวหนังสือเล็กๆเริ่มอ่านไม่ออกนะคะ เวลาจะอ่านหนังสือเนี่ยสังเกตไหมคะ จะต้องทำท่านี้ ก็มันมองใกล้ๆแล้วมันมองไม่เห็นน่ะ ยิ่งถ้าตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยอ่านไม่ออกเลยนะคะ ต้องยืดกันออกไปขนาดนี้ เข้าเลขสี่อย่างเงียบๆ แต่โรคเพียบนะจ๊ะสาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ เมื่อเริ่มเข้าเลขสี่ ปัญหาหนึ่งเลยนะคะ ที่พบได้บ่อยๆ นั่นก็คือปัญหาเรื่องเริ่มเข้าสู่วัยทอง ประจำเดือนจะเริ่มมีความผิดปกติ มาบ้างไม่มาบ้างขาดขาดหายหายนะคะ แต่สำหรับสาวๆ เมื่อเข้าเลขสี่แล้วเนี่ย นอกจากปัญหาเรื่องประจำเดือน เรื่องกำลังจะเป็นวัยทองแล้ว เมื่อเข้าเลขสี่ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคภัยอื่นๆอีกหลายโรคเลยค่ะ แต่คลิปนี้นะคะ ไม่ได้ทำมาเพื่อสาวๆที่เข้าเลขสี่เท่านั้น แต่สำหรับสาวๆทุกคนนะคะ ก็ควรจะดูคลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้เตรียมตัวรับมือกับอาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็โรคภัยต่างๆที่จะตามมาเมื่อเรามีอายุมากขึ้นค่ะ มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม กลุ่มโรคนะคะ ที่มักจะพบได้บ่อยๆ แล้วก็เป็นกันเยอะมากๆ สำหรับสาวๆนะคะ ที่เริ่มเข้าเลขสี่ อายุ สี่สิบ บวกๆค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะ ที่จะพบได้บ่อยๆ เมื่อสาวๆเริ่มเข้าเลขสี่ นั่นก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานค่ะ กลุ่มโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ หรือกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส เมื่อเราเริ่มเข้าเลขสี่นะคะ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเพศน้อยลง ฮอร์โมนเพศที่ว่านั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ทำให้มีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบเผาผลาญ ระบบเผาผลาญจะทำงานน้อยลง มีปัญหาเกี่ยวกับเมตาบอลิกซินโดรม ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง แล้วก็โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดและหัวใจ และฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงนะคะ ยังทำหน้าที่ในการเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล แล้วก็ช่วยในการลดไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล แล้วก็ช่วยในการทำความสะอาดหลอดเลือด ช่วยให้ไขมันในเลือดน้อยลง และเมื่อเข้าเลขสี่ ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ก็เลยทำให้อาจจะนำไปสู่ภาวะอ้วน คอเลสเตอรอลสูงขึ้น จะสังเกตว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะเมื่อเริ่มเข้าเลขสี่เนี่ย กินน้อยลงนะ แต่ทำไมมันอ้วนง่ายจัง บางคนบอกว่าแค่ได้กินอาหารก็อ้วนแล้ว นั่นมันเป็นเพราะว่าเมื่อเราเริ่มเข้าเลขสี่ การสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนของร่างกายน้อยลง ทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราทำงานน้อยลง ไขมันดีก็น้อยลง ไขมันเลวเพิ่มขึ้น ก็เป็นหนึ่งสาเหตุเลยนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงเริ่มเข้าเลขสี่ เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง แล้วก็โรคเบาหวานได้มากขึ้นค่ะ โรคที่สองที่พบได้บ่อยนะคะ สำหรับสาวๆเลขสี่นั่นก็คือโรคข้ออักเสบ อาร์ไทติส จะสังเกตว่าเมื่อเราเริ่มเข้าเลขสี่นะคะ จะรู้สึกว่าปวดกระดูกบ่อยๆค่ะ นั่งก็โอย ยืนก็โอย ปัจจัยที่ทำให้เมื่อเราเข้าเลขสี่แล้วนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ ข้อกระดูกนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยนี้นะคะ เส้นเอ็นตามส่วนต่างๆของร่างกายมันจะสูญเสียความยืดหยุ่น สูญเสียคอลลาเจนไปอย่างมากค่ะ ก็เช่นเดียวกับกระดูกอ่อนของข้อต่อนะคะ ที่มีหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆ ก็เริ่มมีอาการเสื่อมสภาพไปตามวัยค่ะ โรคข้ออักเสบนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายถึงขั้นทำให้เสียชีวิต แต่ก็สร้างความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ พอผู้ที่เป็นโรคนี้นะคะ ก็จะมีอาการปวดข้อ มีอาการข้อติด ไม่สามารถขยับข้อต่อได้เต็มที่ ถ้าหากว่าโรคข้ออักเสบเกิดขึ้นกับข้อต่อขนาดเล็ก อย่างเช่นนิ้วมือ ก็อาจจะทำให้มีอาการสูญเสียแรงบีบมือส่งผลต่อการหยิบจับสิ่งของต่างๆ หรือถ้าหากว่าเกิดกับข้อพับข้อต่อขนาดใหญ่ อย่างเช่นหัวเข่า ก็อาจจะทำให้สูญเสียกระดูกอ่อนบริเวณนั้นไป แล้วก็เกิดโรคยอดฮิตนะคะ ในวัย ห้าสิบ บวก นั่นก็คือโรคข้อเข่าอักเสบ โรคที่สามนั่นก็คือโรคทางสายตาค่ะ เช่นโรคสายตายาว โรคต้อกระจก นั่นมันเป็นเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายมันก็จะหย่อนยานไปตามอายุที่มากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่กล้ามเนื้อที่ยึดบริเวณเลนตาค่ะ กล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการยืดหรือว่าหดเลนตาเพื่อปรับระยะโฟกัสของเลนตาเมื่อเพ่งมองไปยังวัตถุที่อยู่ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล เมื่อกล้ามเนื้อที่ยึดเลนตานะคะ เสื่อมสภาพ มันก็ไม่สามารถยืดหดตัวได้ดีเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ ทำให้เลนตานะคะไม่สามารถโฟกัสวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ หรือที่เรียกว่าภาวะสายตายาวตามอายุ ซึ่งมักจะเกิดกับผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ เราจะสังเกตว่าเมื่ออายุเริ่มเข้าเลขสี่นะคะ จะรู้สึกว่าเริ่มมีอาการสายตายาวมองวัตถุใกล้ๆไม่ค่อยเห็น ตัวหนังสือเล็กๆเริ่มอ่านไม่ออกนะคะ เวลาจะอ่านหนังสือเนี่ยสังเกตไหมคะ จะต้องทำท่านี้ ก็มันมองใกล้ๆแล้วมันมองไม่เห็นน่ะ ยิ่งถ้าตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยอ่านไม่ออกเลยนะคะ ต้องยืดกันออกไปขนาดนี้ นั่นมันเป็นเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆมันก็เริ่มหย่อนยาน และอีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือเมื่ออายุมากขึ้นสายตาก็จะเริ่มฝ้าฟาง เริ่มขุ่นมัว มองอะไรไม่ค่อยชัด มีอาการของต้อกระจก นั่นมันเป็นเพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นนะคะ โปรตีนในเลนตามันจะเริ่มเสื่อมสภาพตามอายุที่มากขึ้นค่ะ เลนตาที่เคยใสไม่มีสีจึงขุ่นมัวลงเรื่อยๆ ก็ทำให้มีอาการมองเห็นไม่ค่อยชัด มีอาการสายตาเปลี่ยนบ่อย ทำให้มองเห็นไม่ชัดเจนในที่ที่มีแสงจ้าๆนะคะ หรือบางคนอาจจะสูญเสียการมองเห็นในที่สุด นั่นก็คืออาการของโรคต้อกระจกค่ะ นี่คือสามโรคกลุ่มอาการนะคะ ที่จะพบได้บ่อยมากที่เป็นปัญหาสุขภาพสำหรับสาวๆที่เริ่มเข้าอายุเลขสี่นะคะ สำหรับวิธีการดูแลตัวเองนะคะ เพื่อป้องกันหรือว่าชะลอ ไม่ให้อาการของโรคต่างๆเหล่านี้มันเป็นมากเป็นเร็วเกินไปนะคะหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเนี่ยมันก็เริ่มจากการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะ นั่นก็คือการกิน การนอน การออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนต้องเตรียมตัวค่ะ พื้นฐานเบสิกเลยนะคะ นั่นก็คือกินดี นอนดี แล้วก็ออกกำลังกายดี นอนอย่าดึกมาก ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ไม่ควรนอนเกินสี่ทุ่ม นั่นมันเป็นเพราะว่าโกรทฮอร์โมนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ มันจะหลั่งได้ดีช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณหลับสนิทได้ตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ คุณจะสังเกตว่าสุขภาพของคุณจะแข็งแรงกว่าคนที่นอนดึกๆ คนที่นอนไม่ค่อยพอ นั่นเป็นเพราะว่าโกรทฮอร์โมนของคุณหลั่งดี ช่วยมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายที่จะเป็นไปตามธรรมชาติ ชะลออาการเสื่อมของร่างกายที่จะเป็นไปตามธรรมชาติ ช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่มันสึกหรอไปค่ะ เพราะฉะนั้นอย่านอนดึกมากเกินไป ควรนอนไม่เกินสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะคะ ยิ่งในยุคปัจจุบันใครที่เป็นคนเมืองนะคะ อาหารส่วนใหญ่ชีวิตก็เร่งรีบ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารง่ายๆ อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ อาหารที่มีไขมัน มีแป้ง มีน้ำตาล มีไขมันเยอะนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยเช้ามาอาหารเช้าไม่กิน กาแฟแก้วเดียวนะคะ ชีวิตเร่งรีบมากๆนะคะ ต้องปรับนะคะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินในปริมาณที่พอดี ไม่ขาดไม่เกินนะคะ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่เพียงแค่ทำให้คุณมีรูปร่างดี หุ่นดีเท่านั้น แต่มันยังช่วยให้คุณนะคะ หลั่งฮอร์โมนต่างๆเป็นปกติมากขึ้น ยิ่งคุณอายุมากขึ้น การออกกำลังกายยิ่งจำเป็นค่ะ เพราะมันจะช่วยกระตุ้นให้ฮอร์โมนต่างๆของคุณหลั่งได้เป็นปกติ โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนของคุณจะไม่หมดเร็วเกินไปค่ะ รังไข่ของคุณจะไม่หยุดทำงานเร็วเกินไป ถ้าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ออกกำลังกายอย่างน้อยครั้งละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละอย่างน้อย สาม ครั้ง ฮอร์โมนของคุณก็จะหลั่งดีมากขึ้น จะช่วยให้คุณนอนหลับสบาย นอนหลับสนิท โดยเฉพาะใครที่เริ่มเข้าสู่วัยทอง มีอาการร้อนวูบวาบ หลับไม่ค่อยสนิท เหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะ หลับหลับตื่นตื่น ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ มันจะช่วยให้คุณหลับสนิทหลับดีมากขึ้น อาการวัยทองจะไม่รุนแรงค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าใครนะคะ เป็นสายดื่มก็ควรจะดื่มให้น้อยลง ถ้าให้ดีก็ควรงดการดื่มนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วบุหรี่เนี่ยควรจะงดเลยนะคะ บุหรี่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยที่เร่งขบวนการความแก่ให้กับร่างกายของเรา ทำให้เราแก่เร็ว แล้วก็มีโรคภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เร็วมากขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือ สาม กลุ่มโรคนะคะ ที่พบได้บ่อยมากๆ สำหรับสาวๆที่อายุเริ่มเข้าเลขสี่ แต่สำหรับสาวๆคนไหนที่อายุยังไม่ถึงเลขสี่นะคะ ก็ควรจะดูแลสุขภาพเตรียมไว้ค่ะ ไม่ต้องรอให้เข้าเลขสี่แล้วค่อยหันมาสนใจสุขภาพนะคะ เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าหากว่าเราเตรียมตัวมาดี ดูแลน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ คุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการวัยทองค่ะ คุณจะไม่เป็นป้าวัยทองที่หงุดหงิด งี่เง่า ถ้าคุณเตรียมร่างกายมาดี อาการวัยทองจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ